สวัสดีครับวันนี้เนี่ยฟิสิกส์วันละข้อนะครับมากับเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยเป็นเรื่องที่น้องหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะทิ้งนะครับหรือน้องหลายๆคนจะชอบบ่นกับพี่บ่อยมากๆเลยว่าไม่ชอบการเคลื่อนที่แบบวงกลมเลยทำไมทำไม่ได้เลยโจทย์ออกมายากจังเลยจริงๆแล้วครับถ้าเกิดน้องจับหลักได้ของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่เรื่องแรกเลยที่ต้องพูดให้น้องฟังก่อนก็คือเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับมีการใช้พื้นฐานของการกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันและเรื่องงานพลังงานค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยถ้าเกิดสมมติน้องมีปัญหาเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันหรือมีปัญหาเรื่องงานพลังงานก็คือ say goodbye to เรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมได้เลยนะครับแล้วก็2เนี่ยเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น2 part ด้วยกัน part แรกคือ part ของการจัดตัวแปรนะครับก็คือการหาความเชื่อมโยงของตัวแปรเช่นบอกอัตราเร็วเชิงมุมอยากจะหาอัตราเร็วเชิงเส้นเช่นบอกคาบอยากจะหาความเร่งอะไรแบบนี้ครับน้องก็ต้องสามารถรู้ให้ได้ว่าตัวแปรแต่ละตัวแปรเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงกับ part ที่2ก็คือ part ของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันก็คือต้องมีการเขียนแรงดังนั้นเนี่ยน้องหลายๆคนเนี่ยครับทำเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมมาไม่เคยเขียนแรงเลยมัวแต่จำสูตรพี่บอกเลยครับว่ามีปัญหาแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือหัวใจหลักของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเลยเรามาลองดูโจทย์ข้อนี้กันน้องจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับโอเคเขาบอกว่าวัตถุน้ำหนัก28นิวตันผูกกับเชือกยาว50เซนติเมตรและแกว่งให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมในระนาบบรรทัดแรกตัวสำคัญมี2ตัวครับตัวแรกเลยคือตัวนี้ การที่เขาบอกน้ำหนักของวัตถุมาครับระวังดีๆอย่าไปแทนเป็นมวลเพราะว่าหน่วยที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นหน่วยของนิวตันระวังดีๆนะครับแล้วตัวนี้จะมีปัญหามากๆเลยสำหรับน้องที่จะสอบ entrance นะครับเพราะว่าข้อสอบบางชุดเนี่ยเขาไม่ได้ให้ใช้ค่าไอ้ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงหรือค่า g เนี่ยเป็น10แต่เขาจะให้ใช้ค่า g เนี่ยเป็น 9.8 น้องต้องอ่านดีๆนะครับว่าในโจทย์นั้นๆเนี่ยเขาให้ใช้ค่า g เป็นเท่าไหร่อย่างข้อนี้เนี่ยพี่มีการระบุชัดเจนว่าให้ใช้ g เป็น10ก็ใช้ g เป็น10ตามที่พี่ระบุนะครับสิ่งที่2เลยครับคือคำว่าวงกลมในระนาบราบ วงกลมในระนาบราบคืออะไรครับวงกลมในระนาบราบเนี่ยความหมายมันง่ายๆเลยครับก็คือจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมรูปแบบนี้ ซึ่งพี่จะชอบเรียกว่าวงกลมรูปกรวยหรือรูปขวดไอติมก็ได้นะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากลักษณะอื่นเช่นการเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวดิ่งอันนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับหรือว่าการเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวราบก็จะแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยนะครับ3ตัวนี้แต่ว่าสิ่งที่พี่ยกมาพูดวันนี้ก็คือวงกลมลักษณะรูปโคนนั่นเองนะครับสิ่งต่อมาที่เขาพูดก็คือมีการพูดถึงแรงตึงเชือกมาให้ด้วยสิ่งที่อยากจะให้สังเกตเลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพูดถึงแรงตึงเชือกน้องต้องเขียนแรงแน่นอนคือพูดถึงแรงใดๆก็แล้วแต่ครับโอกาสแบบ 90% เลยที่น้องต้องเขียนแรงเพื่อจะรู้ว่าสิ่งที่เขาให้มามันเอามาใช้ยังไงได้บ้างเคยพูดไปแล้วถูกไหมครับว่าการที่เราต้องเขียนแรงเนี่ยเหตุผลเพราะว่าแรงมันเป็นเวกเตอร์พอเป็นเวกเตอร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสเกลาหรือไม่เหมือนกับการบวกเลขธรรมดานะครับโอเคนะงั้นอ่านต่อกันแสดงว่าขณะนั้นคือโจทย์ถามว่าขณะนั้นเนี่ยวัตถุมีอัตราเร็วหรือมี v เท่าไหร่ในหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับมีการกำหนดมาอันนี้พี่พูดไปเรียบร้อยแล้วเนาะคราวนี้พอเห็นรูปนี้ปุ๊บเนี่ยน้องหลายๆคนเนี่ยจะนึกถึงสูตรสูตรหนึ่งขึ้นมาคือสูตรนี้ครับ Tan เซตาจะมีค่าเท่ากับ v square แล้วก็หารด้วย r แล้วก็คูณ g อันนี้คือสิ่งแรกที่น้องนึกถึงเลย ประเด็นคือ 1. มุมก็ไม่บอกมา 2. ค่าของรัศมีก็ไม่รู้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่คำถามคือถ้าเกิดน้องอ่ะจะตั้งสูตรนี้ขึ้นมาแล้วจะทำอ่ะมันจะทำได้ไหมล่ะ เพราะเรายังไม่รู้มุมด้วยซ้ำถูกไหมครับว่ามุมมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกป่ะครับจริงอยู่ที่เขาให้หาอัตราเร็วแต่เราไม่รู้มุมอ่ะรัศมีเราก็ไม่รู้อะครับนั้นพี่ถึงบอกไงครับว่าการทำวิชาฟิสิกส์เนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องลำดับเป็นขั้นเป็นตอนให้ได้ว่า 1 2 3 4 เราควรจะทำอะไรบ้างโจทย์ให้มาแบบนี้เราควรจะทำอะไรนั้นสิ่งแรกที่ควรจะทำเลยครับเมื่อโจทย์พูดถึงแรงตึงเชือกมาเราก็ควรจะเขียนแรงว่าแรงที่เกิดขึ้นกับวัตถุเนี่ยมันมีแรงอะไรบ้างนะครับดังนั้นพี่เริ่มมองที่วัตถุก้อนนี้ก่อน โอเคไหมครับซึ่งจะได้ว่าชัดเจนเลยว่ามีแรงอยู่2แรงด้วยกันถูกไหมครับ1เลยก็คือแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุหรือว่าน้ำหนักของมัน m คูณ g ถูกไหมครับและ2ก็คือแรงตึงเชือกแรงตึงเชือกจะตามแนวเส้นเชือกเลยนะครับคือจะเป็นนี้ นะครับ อันนี้คือแรง T ประเด็นต่อมาคือเอ้ยแล้วเราจะทำยังไงต่อดีล่ะวิธีการแตกแรงแตกยังไงเรื่องวงกลมครับจะมีวิธีการแตกแรงไม่เหมือนกับเรื่องนิวตันนะครับเพราะถ้าเป็นเรื่องนิวตันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมองตามความเร่งเป็นหลักถูกไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราจะได้ว่าถ้าเกิดเรามองเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยเราจะต้องหาแนวการเคลื่อนที่แบบวงกลมให้เจอครับว่าแนวการเคลื่อนที่แบบวงกลมเป็นยังไงซึ่งพี่ก็ให้มาแล้วว่ามันจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมแบบนี้ถูกไหมครับ แบบนี้ถูกปะนั้นสิ่งต่อมาก็คือต้องหาจุดศูนย์กลางให้เจอว่าจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนซึ่งจะได้ว่าอยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บอันนี้คือจุดศูนย์กลางนั้นวิธีการแตกแรงในเรื่องวงกลมมีวิธีเดียวนะครับก็คือแตกให้แนวแรกเนี่ยอยู่ในแนวเข้าออกจากศูนย์กลางซึ่งถ้าเกิดสมมติเป็นข้อนี้ก็คือเป็นรูปนี้ครับเป็นแนวนี้อันนี้คือแนวแรกที่เราต้องแตกแรงทันพี่ไหมครับส่วนแนวที่2ให้ตั้งฉากกับแนวแรกก็พอแล้วก็คือแนวนี้ ทันพี่ไหมครับนั้นชัดเจนเลยว่าแรง mg เนี่ยมันอยู่ในแนวนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นพี่จะแตกแรง T คำถามคือแตกยังไงล่ะเราไม่รู้มุมนี่ก็สมมุติสิครับถ้าเกิดน้องไม่รู้น้องก็สมมติขึ้นมาก่อนถูกไหมครับพี่ก็จะได้ว่าพี่สมมติว่าตรงนี้ ให้เป็นมุมเซตาละกันถูกปะดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่าถ้ามุมนี้เป็นเซตามุมนี้ก็จะเป็นเซตาตามไปด้วยทำไมล่ะครับพี่เพราะว่าก็คือมุมต่อ z โอเคไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรือจะมองเป็นตัว n ก็ได้นะครับหรือเราเรียกว่ามุมแย้งมุมแย้งจะมีค่าของมุมเท่ากันตามรูปเลยเนาะนั้นสิ่งต่อมาก็คือทำการแตกแรงซะ ไม่ต้องไปตกใจนะครับว่าเฮ้ยเรายังไม่รู้มุมเซตาเลยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับแตกแรงได้เลยก็จะได้ว่าปึ๊บปึ๊บก็จะได้เป็น1นะครับแล้วก็2แบบนี้ นะครับเบี้ยวนิดหนึ่งเนาะไม่เป็นไรก็จะได้ว่าเป็น t cos เซตาแตกทับมุมเป็น t cos เนาะแล้วก็แตกวิ่งออกจากมุมเป็น t sin นะครับก็เลยจะได้ว่าแนวแรกก่อนเราจะได้ว่าแนวนี้นะครับปึ๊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 บเราจะได้ว่าพอเป็นแนวลักษณะแบบนี้นะครับเราจะได้ว่าวัตถุเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นหรือลงหรือว่าไม่มีความเร่งถูกไหมครับก็คือจะเป็นไปตามกฎข้อที่1ของนิวตันเห็นปะพี่ย้อนกลับไปที่เรื่องของนิวตันนะครับก็จะได้เป็นซิกมา F y เท่ากับ0ก่อนนะครับก็คือแนวแกน y นั่นเองเนาะก็จะได้ว่า t cos เซตาจะมีค่าเท่ากับ m คูณ g นั่นเองถูกไหมครับซึ่งถ้าเกิดน้องมองดีๆ t โจทย์ก็บอกมาแล้ว mg โจทย์ก็บอกมาแล้วเราก็จะรู้ค่าของ cos เซตาทันทีเลยถูกป่ะครับพี่ก็เลยจะได้ว่าพี่แทนเลขลงไปเลยครับ35 cos เซตาจะมีค่าเท่ากับ mg ซึ่งอย่าพลาดนะครับไปแทนเป็น28คูณ10นะครับต้องเป็น28เฉยๆเนาะเพราะว่าสิ่งที่เขาให้มาคือ mg เรียบร้อยแล้วหรือคือ w นั่นเองถูกไหมครับซึ่งจากตรงนี้ พี่จะได้ว่าตัดใช้แม่7นะครับ7 4 28 7 5 35ถูกป่ะจะได้ว่า cos เซตาของเราเนี่ยครับ จะมีค่าเท่ากับ4ส่วนด้วย5ซึ่ง4ส่วนด้วย5ตรงนี้เนี่ยเรารู้ทันทีว่าเป็นสามเหลี่ยม3 4 5ถูกไหมครับก็วาดขึ้นมาเลยแอบมาวาดตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ จะได้ออกมาว่าอะไรครับก็จะได้ออกมาว่าเป็น เซตาอยู่นี่ถูกไหมครับก็จะได้เป็น cos คือชิดฉากถูกไหมครับก็คือชิด ฉากแล้วก็ข้ามจะเป็นตัวนี้นั่นเองถูกไหมครับเราก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้ซึ่งมันจะมี2วิธีครับวิธีแรกก็คือเราจะสามารถใช้สูตรนี้แทนไปเลยก็ได้เพราะเรารู้มุมเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราจำสูตรนี้ไม่ได้เป็นปัญหาไหมไม่ใช่ปัญหาถูกปะดังนั้นวิธีการทำก็คือให้เรามองแนวเข้าสู่ศูนย์กลางครับจะได้เป็นสมการที่2ออกมาครับก็คือแนวนี้ แนวนี้ เราเรียกว่าแนวเข้าหรือออกจากจุดศูนย์กลางนะครับก็จะได้ว่าผลรวมของแรงเข้าสู่ศูนย์กลางจะเท่ากับ mv กำลังสองแล้วก็หารด้วย r ครับอันนี้คือเป็นสูตรเลยนะครับโอเคไหมซึ่งเราจะได้ว่าอะไรซึ่งเราจะได้ว่าผลรวมของแรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือให้ดูถูกไหมครับว่าแรงไหนเนี่ยมีทิศทางพุ่งเข้าหรือพุ่งออกจากศูนย์กลางบ้างซึ่งมีอยู่แรงเดียวก็คือไอ้ตัวนี้ถูกไหมครับที่เป็นทิศทางพุ่งเข้าจะพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางถ้าเป็นพุ่งออกก็ให้เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบเอานะครับโอเคป่ะแต่อันนี้คือมีแรงเดียวก็แทนได้เลยถูกไหมก็จะได้ว่า t sin เซตาเท่ากับ m v กำลังสองแล้วก็หารด้วย r นะครับซึ่งจะได้ว่าอะไรครับก็แทนค่าลงไปถูกไหมครับก็จะได้ t เป็น35ที่เขาบอกมา ถูกไหม sin เซตาก็คือข้ามแล้วก็ฉากถูกไหมครับก็คือจะเป็นคูณด้วย3ส่วน5จะเท่ากับ m ระวังดีๆนะครับ m ในที่นี้เนี่ยจะต้องเอา28ซึ่งคือ w เนี่ยมาหารด้วย10ก่อนถูกไหมครับก็คือจะเป็น 2.8 พี่เร็วหน่อยแล้วกันเนาะก็จะเป็น 2.8 คูณ v กำลังสองครับก็คือสิ่งที่เราอยากรู้ถูกไหมครับแต่สิ่งที่อยากจะให้ระวังมากๆเลยก็คือค่าของ r เพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่เขาให้มาคืออะไร คือความยาวเชือกซึ่งมันคือเท่านี้ถูกปะปึ๊บอันนี้คือความยาวเชือกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะหารัศมีรัศมีคือตรงนี้ปะ รัศมีคือตรงนี้ป่ะครับ อันนี้คือรัศมีป่ะคำถามคือหายังไงดีล่ะก็มองเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ครับมองเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ข้อนี้ยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้อสอบปลายภาคในโรงเรียนเขาชอบออกประมาณนี้นะครับจริงๆข้อนี้ออกเป็นข้อสอบ entrance ได้เลยนะครับซึ่งจะได้ว่าอะไรครับซึ่งจะได้ว่า r ของเราเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับข้ามแล้วก็ฉากซึ่งฉากก็คือความยาวของเส้นเชือกถูกไหมครับก็เลยจะได้ว่ามันจะมีค่าจากตรงนี้เนาะ จากรูปสามเหลี่ยมเดี๋ยวพี่ขอวาดรูปสามเหลี่ยมนิดนึงปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับจะได้ว่าอันนี้จะเป็นมุมฉากถูกไหมครับอันนี้คือ r และอันนี้คือ l ถูกปะก็เลยจะได้ว่าข้ามฉาก ตรงนี้ข้ามคือ r แล้วก็ฉากก็คือ l ถูกไหมครับก็คือจะได้ว่า sin เซตา ขอตรงนี้เนาะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จะมีค่าเท่ากับ r แล้วก็หารด้วย l ถูกไหมครับซึ่งจะได้ว่าอะไรครับซึ่งเราจะได้ว่าก็สามารถอิงจากสามเหลี่ยมรูปนี้ได้เลยถูกไหมครับก็เลยจะได้ว่าอะไรครับก็เลยจะได้ว่า sin คือข้ามฉากคือ3ส่วน5ตามนี้เลยว่า3ส่วนด้วย5นะครับ ก็จะเป็น3ส่วน5จะเท่ากับ r และส่วนด้วย l คือ 0.5 หรือว่า50เซนก็คือพี่เปลี่ยนเป็น 0.5 เมตรนะครับก็จะได้ว่าค่าของรัศมีของเรา จะอยู่ที่30เซนครับ โอเคไหมที่เหลือครับก็แทนกลับเข้ามาในสมการนี้ซึ่งจริงแล้วการแทนสมการนี้นะครับน้องก็ต้องทำเหมือนกันก็คือต้องไปหารัศมีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งพี่จะได้ว่าพี่ขอแทนค่านะครับก็จะได้ว่าก่อนแทนค่าขอตัดเลขนิดนึงปึ๊บปึ๊บเป็น7ตรงนี้หารด้วยรัศมีเนาะก็คือ 0.3 ใครแทน30เจ๊งนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดน้องแทนเป็น30ปุ๊บเนี่ยหน่วยมันจะผิดนะครับแล้วหน่วยของไอ้ค่าอัตราเร็วก็จะผิดตามไปด้วยมันจะไม่อยู่ในหน่วยของ SI unit เนาะก็เลยจะได้ว่า 0.9 นะครับหารด้วย ตัดเลขนี้อีกปึ๊บ7ตัดกับตัวนี้ได้ 0.4 นะครับ หารด้วย 0.4 จะเท่ากับ v กำลัง2ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะได้ว่าจริงๆเราสามารถย้ายทศนิยมได้เนาะก็จะได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ9ส่วน4ซึ่งเห็นตรงนี้แล้วน้องน่าจะยิ้มแล้วเพราะว่า9ก็ถอด square root ลงตัว4ก็ถอด square root ลงตัวถูกไหมครับดังนั้นจะได้ว่า v เดียว v เฉยๆเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ3ส่วน2หรือว่า 1.5 เมตรต่อวินาทีครับจบ แล้วสำหรับข้อนี้นะครับซึ่งจริงน้องหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ครับทำไมมันยากจังแต่ถ้าเกิดน้องมองดีเนาะเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยมันจะมีหลักการในการทำชัดเจนนะครับถ้าเป็น part นี้ก็คือเป็น part ของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันหนึ่งเลยคือสิ่งที่น้องต้องทำก็คือน้องต้องเขียนแรงก่อน2เลยก็คือต้องมอง2แนวให้ชัดเจนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแนวนึงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น sigma F เท่ากับ0อยู่แล้วและอีกแนวนึงก็คือจะเป็น sigma Fc เท่า mv square ส่วน r มันคือเงื่อนไขของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับจากนั้นสิ่งที่ยากอีกสิ่งหนึ่งก็คือการไล่มุมนะครับซึ่งน้องหลายๆคนมีปัญหาตั้งแต่ม.ต้นแล้วก็อย่าลืมกลับไปเก็บตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะมาเรียนเรื่องนี้นะกันนะครับโอเควันนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ ครั้งหน้าพี่จะสอนเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพจนะครับ หรือว่าแชร์ข้อสอบข้อนี้ไปให้เพื่อนน้องทำดู น้องลอง challenge เพื่อนดูเนาะ ถ้าเกิดน้องคิดว่าเพื่อนน้องทำได้ เพื่อนน้องจะได้ประโยชน์จากข้อนี้ด้วย ยังไงเจอกันครั้งหน้าครับ